สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับสู่มดดำออนทีวีนะฮะวันศุกร์แล้วจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันอีกวันนึงที่เราจะได้ต้อนรับเรียกได้ว่าหมอดูฮวงจุ้ยที่การอยู่ที่อยู่อาศัยของบ้านเราเนี่ยเขาเป็นคนที่เขียนหนังสือ
ครับ
best seller นะฮะคือหนังสือขายดีมาแล้วเขียนหนังสือมา7เล่มเรียกว่าเป็นหนังสือที่ขายดีทุกเล่มและนี่คงเป็นหมอดูฮวงจุ้ยที่อันดับต้นๆของประเทศไทยขอต้อนรับคุณพงศ์สดายุ นาคทองหรือซินแส Jacky Ming นะฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้ว
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับ
คุณนี่เป็นคนที่ เรียกได้ว่าดังในโลกของการเขียนหนังสือพอสมควร
ก็เวลามีอะไรใหม่ๆอยากจะเสนอออกไปทีนี้ปัจจุบันนี้ตอนนี้กำลังเขียนอยู่เป็นเรื่องของโหงวเฮ้งแล้วก็จะเอาเกี่ยวกับเรื่องการศัลยกรรมมาเขียนเพราะว่า
อย่างนี้การศัลยกรรมสมมติอาม่าบอกโอ้โหหน้าเราไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันดำเดี๋ยวมาเสริมจมูกมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เสริมมากขึ้นเขียนคิ้วเท้าอันนี้มันเป็นการแก้โหงวเฮ้งได้ไหม
ครับ นี่ผมไปบรรยายมาที่หนึ่งนะไปบรรยายสักพักหนึ่งมีผู้หญิงท่านหนึ่งตัวซินแสคะแล้วหน้ามันเกิดมาอย่างนี้จะแก้ไงครับ
ก็ใช่
ถามอย่างนี้เลย
เออ
คืออย่างนี้ผมจะบอกว่าหลักของโหงวเฮ้งเนี่ยนะครับมัน เรื่องของราศี
อืม
เขาเปรียบเสมือนโหงวเฮ้งนี่เหมือนต้นไม้ราศีนี่เหมือนหมากผลฉะนั้นถ้าเกิดว่าโหงวเฮ้งดีราศีจะต้องดีด้วย
โหงวเฮ้งดีคือ
โหงวเฮ้งดีโหงวคือ5เฮ้งคือลักษณะนั้นโหงวเฮ้งก็คือลักษณะหรือธาตุทั้ง5นั่นเอง
คือมีอะไรบ้างฮะ
มันก็ประกอบไปด้วยหูตาจมูกปากแล้วก็คิ้วซึ่งมันสามารถที่จะอ่านอุปนิสัยการขึ้นลงของโชคชะตาการมีชีวิตคู่รวมถึงความเจริญก้าวหน้ามันเหมือนแผนที่อ่ะสมมติว่า
คือคุณจะบอกว่าอย่างไม่ต้องแต่งหน้ามาคุณจะดูออกเหรอ
ดูได้ราศีดูได้ถ้าเป็นซินแสต้องดูได้
เป็นไงราศีเป็นไง
ราศีเนี่ยคือมันจะปรากฏขึ้นมาจากข้างในอ่ะคนจีนเขาเรียกคีเสกอ่ะมันอธิบายมันเหมือนกับว่าเหมือนกับใครคนหนึ่งเดินมาปุ๊บเนี่ยเราเห็น
แล้วมันมีออร่า
ใช่แต่ปัจจุบันเขาไปเรียกคำว่าออร่าแต่จริงๆเนี่ยคือคีเสกหวยเสกคือราศีแล้วก็เลือดลม
เอาอย่างอีโมมันตัวดำอย่างเงี้ย
ฮะ
ดำเสน่ห์มา
ฮะ แต่เขาเป็นคนหูสวยนะ
เอาหูสวยอ่ะ
หูสวยเดี๋ยวจะบอกว่าหูสวยมันเป็นยังไงคือบางทีบอกหูสวยบอกวุฒทำไมซินแสไม่ชมหน้านี่เราพูดโหงวเฮ้งเราชมหูก่อน
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวหน้าเราว่ากันที่หลัง
เออ ครับ
แล้วก็ หน้าคนเราเนี่ยมันก็ยังแบ่งออกเป็นรูปหน้าต่างกันไปเราจะเห็นว่าบางคนหน้าสี่เหลี่ยมเป็นสี่ปังโท
อ่า
ครับ
ผู้ชายหน้าสี่เหลี่ยมเนี่ยดีมากนั้นผู้ชายถ้าหน้าสี่เหลี่ยมแต่ต้องมีเนื้อนะฮะถ้าเกิดหน้าสี่เหลี่ยม
โอ้โห อ่า
เอิร์ธเนี่ยหน้าสี่เหลี่ยม
อย่างนี้เหลี่ยมไหมฮะ
ของคุณก็
ไม่เหลี่ยม
ก็ยังไม่เหลี่ยมแต่ว่าผมดูจากตรงนี้ต่อไปเขาจะมีตรงนี้มากขึ้น
มีอะไรครับ
มีตรงแก้ม
โหนกแก้ม
แก้มเหรอ
ตรงแก้มมากขึ้น
อาจจะไปฉีดโบท็อกซ์นะ
เออมันยุบไป
เออ
ไปฉีดโบท็อกซ์ให้มันเล็ก
ทำไมอะ
ก็หายเลยถ้าฉีดโบท็อกซ์
คือไอ้เรื่องการฉีดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถาวรนะฮะแต่ว่าเรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ย
เอ๊ะจะฉีดทุกเดือนเหรอให้มันถาวร
ผมต้องฉีดทุกเดือนมาหาผมก็จะดูให้ทุกเดือนเหมือนกันนะ
เพราะมันเปลี่ยนทุกเดือนเพราะมันเปลี่ยนทุกเดือน
คือราศีกันคืองี้สมมติที่ผมบอกงี้ว่า
อย่างไม่ได้เนี่ยฉีดทุกเดือนทุก
อุ๊ยตายละ
อย่างนี้
เดือนนะ
คุณผู้ชม หน้าคนเราเนี่ยมันเหมือนแผนที่มันจะมีอายุตั้งแต่1ขวบถึง100ขวบไอ้ขวบไอ้ร้อยไม่ต้องเรียกขวบแล้วก็คือเป็นอายุ100ปีนะฮะ
เอาอย่างนี้ 1 ขวบถึงอายุเขาแบ่งตามเขาบอกจะแบ่งตามสัดส่วนนะ
แบ่งโซนตามโซน
สัดส่วนมันจะมีอย่างนี้มันจะมีโซนฟ้านี่คือโซนฟ้า
โซนฟ้านี่คือ
ฟ้าคือหน้าผาก
ฟ้าหน้าผากนะฮะแล้วก็คน แล้วก็ดินแต่ทีนี้ว่าช่วงวัยเด็ก
นี่อาจจะ คือฟ้าคืออยู่บริเวณหน้าผาก
นี่หน้าผากหน้าผาก
หน้าผากเนี่ยเขาเรียกว่าโซนฟ้า
หน้าผาก
ดินละฮะ
ดินนี่คือช่วงนี้จากช่วงตรงนี้ลงมาคนจีนเขาเรียกหยิงตรงคือบริเวณปลายจมูกลงมาถึงคาง
อืม
นี่เขาเรียกโซนดินอันนี้คือโซนมนุษย์
เราก็จะแล้วมันเกี่ยวอะไรฟ้าดินมนุษย์
มันเอามา
ก็คือเขาแบ่งไงแบ่งออกมาง่ายๆอย่างนี้ว่าถ้าคนวัยตั้งแต่อายุ1ขวบถึง14ขวบมันจะดูที่หู
อืม อ๋อ
งั้นถ้าเกิดว่าใคร เขาเรียกว่า ลำบาก เด็กๆก็วิ่งผ่าน4 คูณล้านเม็ดหมุนเงินเงี้ยสมมตินะ <laughs> หูก็จะไม่สวย
อืม
หูจะแห้งหูจะลีบ
อ๋ออีนี่เด็กๆสบาย
นะอันนี้เขาเป็นหูคนช่างคิด
อืม
นะฮะ
กระดิกได้
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวกระดิกหูดิ
กูไม่ใช่หมา
อ๋อเหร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 อต่อครับ
นะฮะ <laughs> แล้วก็
หู
นะฮะแล้วก็พอ1ถึง14พอมา15ถึง30คือช่วง15ถึง30เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงวัยที่กำลังเรียนและกำลังทำงาน
อืม
ฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการศึกษา
จะดูที่ไหนดูตรงไหน
หน้าผาก
15 ถึง 30
ใช่ที่ถามว่าหน้าผากที่สวยอีดูยังไงก็คือว่าเราจะเอานิ้วเราเนี่ย4นิ้วเนี่ยทาบลงไปที่หน้าผาก
ผมทาบได้เกินสี่เลยอะ
4ของคุณนี่เผลอๆมันจะไป8นิ้วไม่ถึงนะโอเค
8 นิ้วเลย
8 นิ้วและ 8ริ้วด้วย
4 นิ้ว นะ
เออ
4นิ้วนะฮะทาบลงไปดังนั้นหน้าผากที่ดีสำหรับทุกคนเนี่ย4นิ้วเนี่ยกำลังสวย
เนี่ย
ครับ
ถ้า อันนี้ก็คือ4นิ้วคือต้องใช้นิ้วต้องบอกว่าต้องใช้นิ้วตัวเองนะ
สี่นิ้วชิดใช่ไหมครับต้อง
4นิ้วนี่เลย
ชิดกันเลย
เอาไอเอิร์ธแล้วใครจะไปสี่
เอาฟังอาจารย์ฟังอาจารย์นะฮะอย่ามาทะเลาะกันเองนะฮะ
นะฮะสี่นิ้วนะฮะแล้วก็ แต่ผู้หญิงหน้าผากกว้างเกินไปไม่ดี
อ๋อต้องเป็นผู้ชายผู้ชายถ้า4 นิ้ววางงี้ถือว่าจะดี
คืองี้ผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดหน้าผากเขาอิ่มแล้วก็หน้าผากเขาประมาณ4นิ้วคือผู้ชายเกิดมาเพื่อแบกภาระและต้องรับผิดชอบแต่ถ้าผู้หญิงอีหน้าผากกว้างเกินไปเหนื่อยโคตรเลยฮะเหนื่อยมากแล้วต้องดูแลภาระเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่จะชีฉ่ำซี่ในเรื่องครอบครัวหมายความว่าชีวิตคู่อีไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ถ้าหน้าผากอีกว้างเกินไป
หลังจากนั้นปุ๊บค่าเกิน30
31ถึง34เขาเดินตรงนี้นะฮะภาษาจีนเขาเรียกเหล่งขีงวงซิงก็คือตำแหน่งหัวคิ้วหัวคิ้ว
คิ้ว
นี่ผมนับแบบผู้ชายนะ31 32 33 34เดินที่คิ้วนั้นคิ้วที่ดีคืออะไรหนึ่งเขาเรียกละก่วยงั่งละก่วยงั่งคือยาวสุดหางตานะฮะสองหว่างคิ้วเนี่ยไม่ควรจะแคบเกินไป แคบเกินไปถามว่าเราเอาอะไรเป็นบรรทัดฐาน
วางคิ้วคือตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ เขาเรียกอิงตึง ตำแหน่งเนี่ยถือคนจีนถือเป็นใจเสี่ยงเป็นตำแหน่งที่บ่งบอกความสำเร็จของคนเราใช้2นิ้วทาบลงไป
ครับ
นะฮะแล้วก็ พอมา35ถึง40ก็จะมาดูที่ตา
อ่า
ว่าตาเขาเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าตาเขาอู่ซิงก็คือใส แล้วก็ไม่มีเส้นแดงๆผ่านลูกในตาดำแล้วก็ตามีประกายที่สวยงามช่วงวัยนี้เฮงที่สุดรวยที่สุด
อืม
ยังไงที่เรียกว่าตาดีไงบ้างเนี่ย
แต่อย่างเงี้ยมีเต็มเลยอะอาจารย์
นะฮะ คุณคงจะนอนดึกอะผมว่า
อ่ะต้องดูอย่างพี่มดต้องดูอย่างพี่มดเพราะว่าใกล้วัยที่จะต้องดูที่ตาแล้ว
เออมัน 30เกิน 3 3 4ละ
เออ
อ่า
ของคุณมดดำเนี่ย ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ตาฉะนั้นการดูตาเนี่ยก็ต้องดูว่าขาวขาวสนิทไหม ดำดำสนิทไหมทีนี้ก็มีคำถามกับว่าเอางี้แล้วคนต่างชาติอะ
ก็ใช่ไงตาฟ้าตาน้ำตาลล่ะ
ใช่ไหมก็ฟ้าก็คือฟ้าไปน้ำตาลก็คือน้ำตาลไปแต่ก็ให้เป็นสีที่มัน
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขา
เช็คความเคลียร์ความใส
ถูกต้องครับง่ายๆเราเปรียบตามเปรียบเหมือนอัญมณีอะนะฮะทีนี้ใช่แล้วก็คืออวัยวะที่ผมพูดถึงเนี่ยมันยังสามารถจะอ่านอุปนิสัยของคนเราได้ทั้งหมดเลย
ดูน้ำ
อ่ะไหนลองแบบอย่าแทรกอาจารย์ให้อาจารย์ดูทีละคนอ่ะอย่างอีโม
ครับ คนนี้นะเขาเป็นคนที่ขอบหูเขาโค้งผ่องโค้งและคนที่หูกลางเนี่ยจะเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น ฉะนั้นคนที่ขอบหูแบบนี้เนี่ยนะครับจะเป็นคนที่มีความที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาหมายความว่าคุณจะมีเป้าของคุณนะคุณเห็นคนอื่นทำตรงนี้ได้ปุ๊บเดี๋ยวคุณจะต้องทำให้ได้ นะฮะอันนี้คือหู ขอบหูที่มันผ่องโค้งแบบนี้
ครับ
ส่วน ในด้านเอาเรื่องความรักได้ไหม
ได้ครับผมอยากรู้มากเลย
ส่วนในเรื่องของคู่ครองเนี่ยคือจริงๆแล้วคุณเป็นคน คือราศีของคุณเนี่ยเป็นลักษณะที่อู่แกสีนะคือลักษณะดีแต่ผู้ชายที่ตาแบบนี้และคิ้วทรงเนี่ย มันช่างเลือก แล้วก็ มีอะไรของตัวเองเยอะมีข้อ1ข้อ2ข้อ3
เหมือนมันหล่อมาก
มี choice มี choice เหรอ
ฮะ
แล้วมันจะมีไหมฮะคู่เนี้ย
ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันเนี่ย
แล้วฮะ
เพราะว่าคุณ
จะดีเหรอฮะ
คืออย่างนี้นะคือคุณจะมีบรรทัดฐานของคุณหรือบางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าคนเนี้ยคุณโอเคแล้วนี่ผมอ่านจากตาคิ้วคุณนะแต่พอไปสักระยะหนึ่งคุณอาจจะบอกเขาว่า เฮ้ย พี่ยังไม่พร้อมจะดูแลใครอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะว่าตาคุณเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันยังเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ มันจะเป็นคนที่เลือกอะไรเกี่ยวกับตัวเองค่อนข้างเยอะเรื่องอย่างเงี้ยจะมีเยอะ
อ่ะโอเคพอฮะเดี๋ยวเป็นการรายการอ่ะอีนี่เอาแบบสั้นๆ
นะฮะ คนนี้คิ้วเขาสวยคิ้วเขาใหญ่แล้วก็จมูกของคุณเนี่ยคำว่าจมูกที่ดีดูยังไงคือหนึ่งต้องดูว่าปีกจมูกมีเนื้อไหมปลายจมูกสวยไหมแต่ปีกจมูกของคุณเนี่ยมีเนื้อ
ถ้าไปเสริมมาล่ะถ้าไปเสริมมาล่ะ
ถ้าเสริมมาแล้วมันไม่ขัดแย้งกับรูปหน้า โอเค เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่มีตำราขึ้นมาเนี่ยเรายังไม่มีการศัลยกรรมนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวช่วยเยอะ มีตัวช่วยเยอะมากแต่ว่าคือเราจะดูจากของที่เราเห็นตรงหน้านี่ว่ามัน balance กับหน้าเดิมเขาไหม
โอเคอ่ะ
ยังไงต่อครับ
ของคุณปีกจมูกของคุณน่ะดีปลายจมูกคุณน่ะกลมแล้วก็ผู้ชายส่วนใหญ่ที่หางตาชายตาสวยเนี่ยนะ จะได้คู่ชีวิตที่ดี นะฮะ ชอบเลยใช่ไหมเนี่ยนะฮะ
ชอบฮะตรงใจเลย
งั้นพอแล้วไม่ดูแล้ว
เว้ยนิดนึง
ต่อนะโอเค
เออ
อาจารย์
แล้วก็คิ้วคุณเนี่ยเป็นคิ้วที่ใหญ่คิ้วที่ใหญ่เนี่ยก็เป็นคิ้วของคนที่ช่างคิดถ้าต่อไปคุณจะพัฒนาความสามารถของคุณได้อีกเช่นกันถ้าคุณไม่เบื่อหรือล้มเลิกกลางคันซะก่อนนะ ผมกลัวตรงนี้อย่างเดียว
ประเด็นมันคือตรงนั้น
ปากเหรอครับ
ฮะ
ให้ดูพอสมควรพอสมควรก่อน
ปากที่ดี
ข้อหนึ่งนะข้อสุดท้ายแล้วสุดท้าย
ปากที่ดีดูยังไงปากที่ดีคือหนึ่งปากบนปากล่างอีกต้องเท่ากันสองปากต้องเป็นสีชมพูหรือว่า แดงระเรื่อสามต้องมีเส้นที่ปากฉะนั้นพวก มักมากในกามารมณ์หรือว่าประเภทที่บอกว่า
หื่นกาม
ชีวิตวุ่นวายเรื่องพวกนี้มากเลย ปากบนจะหนามาก
อุ้ย
อืม
หนาไปอย่างเงี้ย
อันนี้ของคุณปากบนปากล่างเท่ากัน
อุ้ยรถ
อ๋อ
แต่ถ้าหนากว่านี้ เข้าเกณฑ์
บ้ากามเหรอ
อ่ะแล้วถ้าปากบนเล็กแล้วข้างล่างใหญ่ล่ะครับบอกอะไรได้อะฮะ
ไอ้พวกนี้พูดจาสีสัว เพราะว่าปาก
อ๋อ ห้อย
ใช่ครับใช่แต่ถ้าเกิดว่าปากบนอีอิ่ม แล้วก็ปากบนปากคือปากสวยเนี่ยนะสมมุติว่าหน้าทั้งหน้าโหงวเฮ้งธรรมดามากเลยแต่ถ้าปากสวยเนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ
อย่างดาราไทยใครโหงวเฮ้งดีสุด
สวยได้
เออใช่
เอาชายหรือหญิงล่ะ
เอาชายก่อน
เอาชาย
<laughs> ชายใช่ไหม
ที่โหงวเฮ้งน่าจะน่าครบหมดในการโหงวเฮ้งอะ
มันเป็นรุ่นใหญ่แล้วอะอย่างหน้าสี่เหลี่ยมอย่างคุณ
ใช่ฮะ
แบบพูดไปมันก็ต้องบอกชูอย่างคุณปัญญานี่ก็โหงวเฮ้งดีคือห
เอาโอ้คุณปัญญาคุณปัญญาโหงวเฮ้งดีอะ
น้าสี่เหลี่ยมคือหน้าดูธรรมดาธรรมดามากนะ
อ๋ออย่างหน้าของพี่ตาปัญญาเรียกว่าหน้าสี่เหลี่ยม
ใช่นี่คือดูเผินๆธรรมดาธรรมดามากแต่จริงๆหลักของโหงวเฮ้งคือธรรมดาธรรมดานี่แหละ
เออว่ะหน้าคุณวิทยวัฒน์ก็หน้าสี่เหลี่ยม
ใช่
เออ
จริงคุณคิดเยอะคิดออก
นะฮะ นะฮะและอย่างถ้าเกิดเราไปพูดถึงว่าถ้าเกิดเราไปดูบุคคลที่รับราชการนะครับแล้วจะขึ้นไปเป็นระดับนายพลเนี่ย
โอ้จริง
ไปดูกับหน้าสี่เหลี่ยมบล็อกนี้ทุกคน
แล้วถ้าหน้ากลมอ่ะ
หน้ากลมเป็นนักบริหาร หน้า
อย่างนี้เรียกว่าหน้ากลม
ของคุณมดดำเนี่ยมันเป็นหน้าผสมเป็นสี่เหลี่ยมผสมกลม
ออกมาดำเนี่ยแหละกลมแต่โบท็อกเนี่ยแหละมันทำให้เหลี่ยมหน่อยฮะ
ดูมีมิติมากก็ไม่เรียกว่าอันนี้ก็
อย่างนี้
อันนี้ของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนหน้ายาวเขาเรียกว่าเป็นคนคือผู้ชายอันนี้หน้าโครงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนหน้าตาดีเพราะว่าหน้าเป็นคนรูปทรงหน้ายาว
อ๋อ อืม อ๋อจะหน้ายาว
โอเคผ่านไปสองแล้วคนนี้เหรอฮะ
คนนี้เนี่ยนะฮะ คุณมดดำมีสัญลักษณ์พิเศษอย่างหนึ่งคือหูคุณเนี่ยถอยไปข้างหลังคำว่าหูถอยข้างหลังเราดูไงหูกลางคือกลางมาอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าอันนี้
ครับ
ไอ้หูถอยข้างหลังคือมันแนบเข้าไปลักษณะหูลักษณะนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ทำงานสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็
กลาง
เขาเรียกว่ายังไงล่ะมีความสามารถสูงแต่คิ้วอันเนี้ยคือนี้นะโหงวเฮ้งขั้นสูงเนี่ยมันสามารถจะอ่านหน้าข้างซ้ายกับหน้าข้างขวาได้
โอ้โห
คุณมดดำหน้าข้างซ้ายกับหน้าข้างขวาถ้าที่ผมมองเนี่ยมันมีความต่างกัน
ยังไง
คือหน้าข้างหนึ่งเนี่ยของคุณเนี่ยก็คือคุณทำงานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณมีความสุข
อืม
แต่อีกข้างนึงเนี่ยมันเป็นหน้าที่บ่งบอกถึงมันเป็นความรักสันโดษนะใช่ไหมไอ้ตาสองข้างมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูง ฮะคือบางทีแล้วคุณอาจจะมีเพื่อนสนิทคุณสักสองคนสมมุติแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะปลีกจริงๆแล้วสองคนนี้ก็หาคุณไม่เจอนะ เพราะหน้าสองข้างเนี่ย มัน ถ้าเกิดดูให้ลึกจริงๆมันจะอ่านได้
โอ้โหแม่นมาก
แล้วยังไงต่อฮะ
<laughs> เริ่มอินมากขึ้นเออ
ไม่คือที่ต้องบอกว่าที่อาจารย์ดูอย่างนี้แล้วเราถามต่อไปท่านผู้ชมคือมันยิ่งถามยิ่งตรงอ่ะ
มันแม่น ไหนลองดูอ่ะเดี๋ยวบอกว่า
ครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ตาเตออะไรไป
ตอนนี้ตาคุณมดดำอายุตารับผิดชอบอยู่นะแต่ว่า
34
34ผมลืมบอกไป34นะนับอายุไทยแต่ถ้าเกิดจีนเนี่ยเขาจะกินเสกกัวอีกปีหนึ่ง
บวก เฮ้ยอย่าไปบวกสิฮะแค่34กูก็ช้ำใจอยู่แล้วฮะ
อ๋อเป็น 35
ไม่ไอ้ช้ำ
ตำรามันคนละตำรา
ไอ้ช้ำใจมันก็ช้ำซิงแซมันก็ช้ำเหมือนเพราะมันก็บวกเหมือนกันนะทุกคนมันเป็นกฎทองเขา
ว้าย บวกไป35อ่ะ
35นะเขาก็คือ35เนี่ยก็คือเดินที่ตาผมจะไล่ให้ดูนะ
ครับ
35 36เขาเรียก
ไล่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยอ่ะ
37 38 39 40
35 36ดูตรงไหนอ่ะบอกเดี๋ยวท่านผู้ชมจะด่า
ตาขาวซ้ายขวา
ท่านผู้ชมฮะ35 36ดูที่
36 ขาวเอาหัวตาขาวซ้ายขวา
หัวตาสะขาวซ้ายขวา
ที่ชิดจมูกอ่ะหัวตาหัวตา
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
ครับโอเคแล้วไง
37 38เนี่ยเดินที่ลูกตาดำสองข้าง
อ๋อลูกตาดำสองข้าง
39 40เนี่ยเดินที่หางตาข้างด้านนอกเนี่ยซ้ายขวาเหมือนกัน
อ๋อ
นะฮะฉะนั้น ถ้าตาอีเชงสวยแล้วก็ ประกายดีและคิ้วได้รูป4ปีนี้เป็นถือว่าเป็นปีที่ make money ได้สุดยอด
แต่ถ้าอย่างนี้คนที่ตามีแบบเหมือนกับว่ามีรอยอยู่แล้วตั้งแต่เกิดมามีเส้นมีอะไรอย่างเงี้ยจนถึงช่วงอายุนั้นก็แปลว่ามันจะต้องไม่ดีเลยเหรอคะเลย
ใช่ก็คือว่าสมมุติว่าเอาสมมุติตาเขก็แล้วกันเอาง่ายๆสมมติตาเขนะฮะถือว่าเอาอายุที่มันเดินถึงตาเนี่ยมันมีข้อบกพร่องแล้วถ้าเกิดดูอวัยวะส่วนอื่นของอีไม่ดีด้วยไม่ดีด้วยนะ
อืม
แก๊กซิไม่หายเลย
อืม
อ่ะคือถึง 40ไปดูที่ตาหลังจาก 40ล่ะ
เหนื่อยมาก ใช่ครับ 41ถึง50เดินที่จมูกงั้นผมไล่ให้ดูนะ
จมูกดูยังไง
อ่า
41เขาเรียกสัวกึ่งสัวกึ่งคือ
เอากล้องช่วยซูมมาที่อาจารย์โอเคครับ
นะฮะ
อาจารย์ช่วยอธิบายไปเลยฮะ
สัวกึ่ง สัวกึ่งคือเขาเรียกรากภูเขา41สัวกึ่งนะฮะ42เนี่ยผมนับแบบผู้ชายนะ42เขาเรียกเจงเสียกงไตคือ42
41
43 44 45นี่คือนี่เจียสิวเจียเดินที่จมูก นั้น46 47เดินที่โหนกแก้ม
โอ้โหมันละเอียดจัง
48 49 50เดินที่ตรงจมูกแล้วถ้าใครจมูกสวย และโหนกแก้มสวยนะ
อืม
ถ้ารับราชการไอ้ช่วงนี้โอ้โหขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าทำธุรกิจก็ เศรษฐกิจดีไม่ดีไม่รู้กูรับกำไรอย่างเดียว
หมายถึงว่าถ้าสมมติช่วงนี้สวย
ใช่ถามว่าจมูกสวยดูยังไงผมบอกแล้วว่าจมูกที่สวยคือหนึ่งจะต้องแลดูแล้วมีเนื้อ
อ๋อ อืม
แลดูแล้วมีเนื้อ นะฮะ นะครับสอง ต้องไม่ดำเหมือนขี้เถ้าถูกน้ำ
จมูก
จมูกเนี่ยฮะดำเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ คือบางคนเนี่ยผิวขาวแต่ถ้าเกิดจมูกคล้ำขึ้นมาเนี่ย ช่วงนั้นเสียหายเรื่องเงินมาก
อ่า
หรือถ้าเกิดจมูกสีออกเป็นสีแดงจัดขึ้นมาก็เสียหายเรื่องเงินเช่นกัน
แล้วถ้าใสๆสวยๆเลยก็นั่นดีอ่า
เชงๆเลยใช่ไหมโอ้ยสุดยอด
เลิศ
ก็ไปทำเลเซอร์ที่จมูกสิ
ก็ได้ ได้ไหมฮะ
ก็ ผมก็จะดูให้อีกเหมือนกันว่าทำมาแล้วเป็นยังไงทำมาแล้วรับกันไหม
อ้าวก่อนไปมีคำถามอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมฮะต่อไป
ครับ
นี่คือเราดูไปถึง50แล้ว
ครับ
หลังจาก50ฮะดูจากตรงไหนต่อ
โอเค50ก็ไปเป็น50เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว48 49 50 นะ
ครับที่จมูก
พอ51เนี่ยมันจะเดินตรงนี้ทุกคนจะมีร่องตรงนี้
ครับ
เขาเรียกหยิ่งตรง
ใครจะลำบากไม่ลำบากเขาบอกจะเริ่มดูตรงนี้ละ
ใช่
ตอนแก่
คือถ้าเกิดตรงนี้ตื้นนะคือตรงนี้ที่ดีคือจะเขาดูยังไงหนึ่ง อยู่ตึงคือต้องชัดต้องลึก แล้วก็
ชัดไหมฮะ
ชัด
โอ้ไม่ลำบากแล้วชีวิตนี้
ยาวเหมือนไผ่ผ่ายาวเหมือนไผ่ผ่าซี่จะยิ่งดี
โอ้
แต่ถ้าเกิดตำแหน่งนี้ตื้น แล้วก็สั้นๆนะชีวิตอีผันผวนง่ายมากเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวเจ๊งเดี๋ยว ชีวิตอีวุ่นวายมากถ้าตรงนี้ตื้นเกินไป แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าบริเวณนี้มีความอิ่มนะฮะแล้วก็เส้นนี้สวยสำหรับผู้ชายตรงช่วงนี้
ตรงไหนอิ่มนะฮะช่วงนี้ ตรงหนวดเนี่ย
ใช่นะฮะ ช่วง50กว่าๆไปช่วงนั้นการงานหรือธุรกิจการค้าอีกก็ก้าวหน้าขึ้นอีก
คำถามเดียวเส้นตรงนี้บางคนก็บอกว่าไม่ดีบางคนก็บอกดีอย่าไปเอาออก
โอเค
ตรงนี้คืออะไร
เส้นนี้นะครับ เขาเรียกว่าควบเหลงแปลเป็นไทยก็คือว่าเป็นเส้นประกาศิตควบเหลงเส้นนี้สำหรับผู้ชายนะครับ
อืม
จำเป็นมาก
อืม
ยิ่งยาวยิ่งชัดยิ่งลึกยิ่งดี
โอ้
นี่นะฮะ
ผู้ชาย
ถ้าไปทำเลเซอร์ออกหมดล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่
ใจ ใจเย็น
นะยิ่งยาวยิ่งชัดยิ่งลึกยิ่งดีเขาหมายความว่ายิ่งแก่ก็คือยิ่งอายุมากอำนาจบารมียิ่งเยอะลูกหลานก็ยังเข้าหา
เขาดูช่วงอายุพี่เยอะ
นี่นะฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิง กับเส้นนี้ชัดมาก
อ่าอ่า
เป็นไม้นะ
โอ้
ว้าย
จริงมากเลยนะ
อ้าวเบรกก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ไม้นะ
จริง
กับมาดามออนทีวีฮะท่านผู้ชมครับยังมีคำถามอีกเยอะแยะเลยฮะ
เป็นไม้นะ
ผมรออยู่เลยผมอยากรู้